สวัสดีค่ะทุกๆคนเขาอยู่ Play Puzzle เนาะวันนี้เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆด้วยก็คือกิจกรรมคู่รักนั่นเอง ซึ่งเกม Audition Move On เนี่ยเขาได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับแหวนคู่รักเนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นเกมในดวงใจของเขาเลยเนาะเขาเล่นมาแบบก็นานมากๆแล้วก็แต่ว่าเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่าเล่นทุกวันจนแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเนาะก็คือ ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงกิจกรรมของมันมีกิจกรรมคู่รักมีกิจกรรมรองเท้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นกิจกรรมแจกฟรีเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะพูดถึง กิจกรรมเกี่ยวกับพวกแหวนคู่รักที่เขาไปเล่นกับคู่เขามาเนาะ ซึ่งนี่ดูดีๆนะแหวนเนี่ยก็คือแจกฟรีเนาะใส่ได้ทุกเลเวลเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นแบบเลเวลเพิ่งเริ่มแต่งงานก็ตามหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แหวนนี้เนี่ยใช้เวลาเก็บทั้งหมดสิบวันด้วยกันเนาะอันนี้โชว์แหวนหน่อยจ้า นี่ รีวิวให้เห็นกันชัดๆไปเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เขาคิดว่าเพื่อนๆน่ะ ที่ชอบเก็บเลเวลชอบเก็บแหวนหรือว่าชอบเล่นคู่รักเนี่ยน่าจะชอบกันเนาะซึ่ง การเก็บเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยเนาะก็คือเก็บหมวด Couple Dance สามสิบเอ็ด สี่ทิศเนาะแล้วก็เก็บหมวด Couple Dance สามสิบเอ็ด แปดทิศหรือไม่ก็เป็นหมวด Couple แบบธรรมดาเนาะเดี๋ยวเขาจะสร้างห้องให้เพื่อนๆดูนะ นี่ ให้เพื่อนๆไปกดเดี๋ยวนะไปกดสร้างห้องปุ๊บ แล้วก็กดสร้าง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็กดไปแล้วก็กดนี่นี่ก็หมวดที่เขาเก็บๆกันเนาะก็มี Couple Dance สามสิบเอ็ด สี่ทิศกับ Couple Dance สามสิบเอ็ด แปดทิศหรือไม่ก็เป็น Couple Dance แปดทิศ Couple Dance ธรรมดาอะไรประมาณนี้เนาะก็คือจะเล่นกันในหมวดนี้วงเล็บต้องเล่นกันทั้งหมดหก หกคนเนาะก็คือทั้งหมดสามคู่ด้วยกันเนาะ ถึงจะได้ก็ เขาคิดว่าทุกคนน่าจะมาเล่นกันเยอะๆนะแล้วก็แหวนมันค่อนข้างจะสวยมากๆเลย ยังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละแล้วก็มาติดตามเขากันเยอะๆนะอันนี้เป็นอวตารของเขาเองยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบตัวอวตารของเขาเนาะ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ